สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปตอง Sport ค่ะ ช่องของเรานะคะจะมีแมตช์การแข่งขันกีฬาเปตองที่น่าสนใจนะคะ มีความรู้กติกาเปตอง และเกร็ดเคล็ดลับเพื่อการพัฒนาการเล่นกีฬาเปตอง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจนะคะ ถ้าผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยไว้ด้วย ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพูดถึงกติกาเปตองข้อที่ 8 ค่ะ กติกาเปตองข้อที่ 8 การโยนลูกเป้าที่ถูกกติกานะคะ ลูกเป้าที่ถูกโยนออกไป ถูกทำให้หยุดโดยกรรมการผู้ตัดสิน ผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม ผู้ชม สัตว์ หรือวัตถุเคลื่อนไหวอื่นๆ ถือว่าเป็นลูกเสีย และต้องถูกนำมาโยนใหม่ โดยไม่นับรวมสิทธิ์ในการโยนของทีม ลูกเป้าที่ถูกโยนออกไป ถูกทำให้หยุดโดยสมาชิกของทีม ทีมคู่แข่งจะวางลูกเป้าในตำแหน่งที่ถูกต้อง ภายหลังจากการโยนลูกเป้าและลูกเปตองลูกแรกไปแล้ว ทีมคู่แข่งยังมีสิทธิ์ขอตรวจสอบความถูกต้องตามกติกาของตำแหน่งลูกเป้า ยกเว้นในกรณีเมื่อลูกเป้าถูกวางด้วยทีมคู่แข่ง ก่อนที่จะนำลูกเป้าให้ทีมคู่แข่งไปวาง ทั้งสองทีมจะต้องมีความเห็นพ้องว่าตำแหน่งของลูกเป้านั้น ไม่ถูกต้องตามกติกา หรือกรรมการผู้ตัดสินต้องเป็นผู้ตัดสินออกมา ทีมใดที่กระทำขัดแย้งกับกติกาข้อนี้จะเสียสิทธิ์ในการโยนลูกเป้า ถ้าทีมคู่แข่งได้โยนลูกเปตองไปแล้วหนึ่งลูกเช่นกัน ตำแหน่งลูกเป้าลูกนั้นถือว่าถูกต้องไม่มีสิทธิ์ประท้วงใดๆทั้งสิ้น ค่ะสำหรับกติกาเปตองข้อที่ 8 เรื่องการโยนลูกเป้าที่ถูกกติกามีเพียงเท่านี้นะคะ หากท่านที่สนใจอ่านเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ และหากสนใจศึกษากติกาทั้งหมด แอดมินจะแนบลิงก์ไว้ด้วยเช่นกันค่ะ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ